สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคาม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีผลที่มากมายนะครับในช่วงฤดูหน้านี้ แล้ววันนี้พี่สาวผมเขาก็จะปอกนะครับก็คือว่าเอาไปทำอะไรเรามาดูผลของเขากันก่อนนะครับว่าวันนี้ที่โจจะพูดถึงก็คือ เป็นสรรพคุณมีสรรพคุณก็คือ ลดความดัน โลหิตสูงได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละครับและเป็นสมุนไพรที่ว่าช่วยเจริญอาหารได้อย่างดีเวลาเราจะไปแกงส้มนะท่านผู้ชมเราก็มาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามะรุมนี่พี่สาวก็จะเอาพอประมาณที่ว่าหนุ่มๆไม่แก่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นฝักที่ไม่ค่อยแก่นะครับ เราก็จะทำการปอก กันนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่หลังจากที่เราตัดมาแล้วนะครับ เราตัดนี่เราตัดครึ่งมันจะได้ปอกง่ายๆนี่ส่วนที่เราปอกกันนะครับว่าเป็นอย่างไร จะดูวิธีการปอก นี่ปลายช้อนทำได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือสมุนไพรที่ช่วยป้องกันนะครับ บำบัดโรคมะเร็งได้ด้วยป้องกันเกี่ยวกับโรคมะเร็งของเราได้อย่างชะงัดนักแลเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือก แต่วันนี้เราก็จะมาทำการปอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับปอกง่ายมากนะครับไม่ต้องเจอเสี้ยนของมะรุม อันนี้ก็คือเราจะแกงส้มกันนะครับ ว่าเป็นสรรพคุณที่โอ้มากมายนะครับ 70-80 ข้อเชียวแต่วันนี้โจก็จะพูดถึงแค่ว่าเป็นสมุนไพรในการที่จะ บำบัดโรคความดันโลหิตสูงและก็ลดความดันได้อย่างดีเยี่ยม เป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ปอกง่าย
ปอกง่ายนะพี่เนาะ
มาแล้ว
อันนี้พี่สาวผมเขาก็จะปอกกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ก็จะให้ดูเห็นๆนะครับว่านี่เห็นไหม นะครับ ก็ มาปอกนะครับมารุมแบบวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราจะไปแกงส้มกัน อันนี้งามนะพี่เนาะ งามมากเลย นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็น ความรู้ใหม่ๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ามะรุมเนี่ย จริงๆแล้วเราก็จะไปแกงส้มกันใส่ปลาช่อนแม้แต่แกงใส่ปลาย่างก็ได้นะพี่เนาะ ปลาย่างก็ได้นะครับ
ได้อีกบ่
ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่ค่อยๆได้ยาวเลยนะพี่ เนี่ย ดูสิ ไม่มีเสี้ยนเลยนะเนี่ยเนื้อล้วนๆนะครับ เป็นสมุนไพรมะรุมนะครับเป็นสมุนไพรที่ จริงๆแล้วเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณและอีกข้อหนึ่งที่โจจะบอกก็คือเป็นสมุนไพรที่ทางด้านบำรุงร่างกายบำรุงกำลังแล้วก็ผิวพรรณให้ชุ่มชื้นนะครับ ให้ชุ่มชื้นแล้วก็ ผิวพรรณของเราจะแบบว่าคือเป็นการถนอมผิวพรรณด้วยนะครับเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณจริงๆแต่สำหรับคลิปนี้ก็คือลดความดันโลหิตสูงและก็ลดความดันถ้าท่านใดที่ไม่อยากเป็นความดันที่แบบสูงมากเกินไปนะครับเราก็จะทานมะรุมบ่อยๆนะครับ ก็จะเอาไปใส่แกง นะครับใส่แกงส้มนี้ก็คือเข้ากันกับปลาช่อนเลยนะเนี่ย
อ้าวทายอีกบ่
อีกสักหน่อยนึง เราจะลาท่านผู้ชมแล้ว นี่แหละครับเป็นสมุนไพรที่ มากด้วยสรรพคุณจริงๆเนี่ยก็ทำไว้เยอะนะครับจะแจกเพื่อนบ้านด้วยนะครับเป็นสมุนไพรที่ นะครับหลายๆท่านอาจจะแค่มองข้าม เป็นสมุนไพรบำบัดรักษาโรคมะเร็งได้อย่างชะงัดนักแล
บ่ต้องไปปอกยาก บ่ต้องปอกยาก
บอกง่ายๆนะ เป็นความรู้ใหม่นะท่านผู้ชม
กินบ่หมด
ส่วนกากของเขานะครับก็จะเอาไปเนี่ยเปลือกของเขาเนี่ยก็จะไปทำปุ๋ยได้ปุ๋ยหมักนะครับ โอเคนะครับเราก็จะเอาเนื้อของมะรุมไปทำการแกงกันแหละคราวนี้ สีบอกให้เด้อครับเด้อฟอวินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอวินสิครับสำหรับท่านชายฟอวินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายา10
เฮ็ดง่ายๆ
เท่าแข็งแกร่งกว่ายา2 เท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชู2 นิ้วได้เลยฟอวินชู2 นิ้วได้เลยฟอวิน ฟอวินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอวิน ฟอวินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งาน2 ปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอ